อาตมาจะพูดกับลูกศิษย์เป็นประจำเลย ขอทำเนี่ยความดีเงี้ยตอบแทนแผ่นดินเกิด
หยุดความชอกช้ำไว้ให้เป็นเรื่องสอนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไปด้วยกันหยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไงหากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
คนจริงใจไม่ท้อวันนี้จะพาทุกท่านเดินทางสู่อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี เพื่อสัมผัสเรื่องราวอันน่าประทับใจของพระสงฆ์รูปหนึ่ง ผู้ที่อุทิศตนบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมมานานนับสิบปี จากการแจกจ่ายข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้ยากไร้ ไปจนถึงการให้ความช่วยเหลือด้านสุขภาพแก่ผู้ขาดโอกาส ด้วยการจัดหาและให้ยืมอุปกรณ์การแพทย์ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งหมดนี้เกิดจากปณิธานที่แน่วแน่ จะทำความดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน เรื่องราวเป็นอย่างไร มาติดตามกันเลยครับ
อ้าว อ้าวอยู่เลยอ่ะคนนี้มาเยี่ยมนะ เออนี่นำผักนะเอามาข้าวสารอาหารแห้งมา
ในโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ยังมีผู้ให้ที่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน พระสงฆ์รูปหนึ่งเปลี่ยนวัดให้เป็นศูนย์กลางของการแบ่งปัน เปลี่ยนความทุกข์ของชาวบ้านให้กลายเป็นพลังใจ และศรัทธาในความดีงามของมนุษย์
เป็นกำลังใจให้นะ สู้ต่อไปเนาะเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง <laughs> เดี๋ยวช่วย ช่วยเหลือไป เออก็มาเยี่ยมเป็นกำลังใจเออ
พระครูถาวรศรัทธาคุณ เจ้าอาวาสวัดวรพจน์สังฆาวาส อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า พระครูป้อม พื้นเพเป็นชาวกรุงเทพมหานคร แต่เติบโตที่ราชบุรี เริ่มต้นชีวิตด้วยความยากลำบาก เคยมีอาชีพค้าขายข้าวมันไก่ ก่อนตัดสินใจบวชเมื่อตอนอายุ สี่สิบ ปี ที่วัดป่าอรัญญิกาวาส จังหวัดชลบุรี
ตอนแรกอาตมาเองที่จริงนะ ไม่เคยคิดด้วยนะว่าจะบวช แต่ตอนเด็กๆเราเรียนโรงเรียนวัดเราก็เคยบวชภาคฤดูร้อน รู้สึกรุ่นของอาตมาจะเป็นรุ่นแรกๆเลยภาคฤดูร้อน แล้วพอดีก็เรื่องเนี่ยอะไรไม่ไม่สมบูรณ์อะไรเนี้ยนะทางครอบครัวอะไรเงี้ย ก็เลยมาบวชตั้งใจบวชแค่พรรษาเดียว ก็จะสึกไปค้าขายเคยเป็นแบบพ่อค้าขายข้าวมันไก่อะไรพวกเนี้ย <laughs> ทำมาไปก็เป็นเจ้าวาดไปแล้ว
จากจุดเริ่มต้นต้องการบวชเป็นพระเพื่อแสวงหาทางดับทุกข์ทางใจแค่พรรษาเดียว แต่เมื่อพระครูป้อมมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมในพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง จึงพบแสงธรรมที่อินเดียและเลือกอุทิศตนเพื่อสังคม
พอเราบวชเราก็ศึกษาไปเรื่อยครูบาอาจารย์ก็สอนมั่งอะไรมั่งแล้วก็มีโอกาสได้ไปประเทศอินเดียด้วยสองหน พอไปประเทศเขาเนี่ยพฤติกรรมของอาตมาเปลี่ยนไปเลยเนาะพอกลับมาคือวัดเนี่ยจะมีกิจนิมนต์แทบทุกวันอาตมาบอกเจ้าวาดก่อนนู้นนะเนาะบอกเจ้าวาดแล้วก็ผู้ช่วยบอกว่าขอหยุดกิจนิมนต์คือเราก็เลยศึกษาไปเรื่อยๆเนาะการบวชเป็นพระเพื่ออะไรที่จริงการบวชเป็นพระคือการละเลิกโลภโกรธหลง
การครองเพศบรรพชิตได้หล่อหลอมให้พระครูป้อมตระหนักถึงคุณค่าที่แท้จริงของการมีชีวิต ชีวิตที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อแสวงหาคุณค่าเพียงเพื่อตนเอง หากยังเป็นชีวิตที่สามารถแบ่งปันและเกื้อกูลผู้อื่นในยามทุกข์ยาก หนึ่งในจุดเริ่มต้นของการเสียสละนี้คือ เหตุการณ์อุทกภัยครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ท่านได้ก้าวออกไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยเมตตาและความเสียสละอย่างแท้จริง
พอดีมีโยมอ่ะที่รู้จักกันก็โทรมาว่า หลวงพี่มีสังฆทานบ้างไหมอะไรเงี้ย แล้วถามก็พอมีแต่มีไม่เยอะหรอกห้าหกกระป๋องเองบอกเดี๋ยวขอได้ไหมโยมไปไหน ก็เลยบอกว่าจะเอาไปช่วยน้ำท่วมแล้วเราก็มาคิดเอ๊ะเราเพิ่งบวชแค่สี่พรรษาเราจะทำไงดีเนาะ ก็เลยตอนเช้ามา พอหยิบบาตรได้นึกออกเลย เออนึกออกเลยนะว่าจะทำไงถึงจะช่วยได้ หยิบบาตรได้นึกออกเลย อ่าโยมใส่บาตรอยู่ใช่ไหมเราไปรับบาตรบ้านโยมมาก็โยมพรุ่งนี้อาตมาขอรับข้าวสารอาหารแห้งหน่อยได้ไหมของข้าวไม่ต้องใส่ก็ได้โยมเขาก็ถามเอาไปไหน บอกเอาไปช่วยน้ำท่วม
จิตแห่งผู้ให้ได้ถือกำเนิดขึ้นจากวันที่พระครูป้อมแบกข้าวสารเดินลุยน้ำไปแจกจ่ายให้ผู้ประสบภัยในวันที่บ้านเมืองเผชิญภัยพิบัติ จุดเริ่มต้นเล็กๆจากการหยิบยื่นน้ำใจในยามยากในวันนั้นได้กลายมาเป็นภารกิจที่พระครูป้อมยึดถือและปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง
คืออาตมาช่วยดูแลช่วงโควิดอ่ะ ก็ดูแลแล้ววันนั้นไปพอดีถาม ทำอะไรกินเขาบอก อ๋อมีไข่ใบหนึ่งเอาไข่ใบหนึ่งกินยังไงตั้งสิบคน เออเขาบอกว่า ผัดข้าว แต่แต่เด็กนั่นไม่กินเออเด็กอะกินผู้ใหญ่เขาไม่กินเขาบอกเคยอันเนี้ยแล้วเราก็เอ่ยปากถามว่าหนูอยากกินไก่ เค เอฟ ซี ไหม รู้ไหมเด็กบอกว่าไง หนูอยากกินจนเอาไปฝันโอ้โหเอามามานอนไม่หลับเลยนะ วันนั้นปัจจัยไม่ได้มีไป นอนไม่หลับเลยวันรุ่งขึ้นหาปัจจัยพาเด็กไปเลย ไปกินไข่ เค เอฟ ซี เลย พอรู้ข่าวมันเป็นข่าวไง สำนักงานใหญ่โทรมาเลยมอบ ไก่ เค เอฟ ซี ให้ ก็เราเราก็สอนนะเนาะเราเวลาเอาของไปให้เนี่ยอย่างอย่างผู้ยากไร้เงี้ยนะ เราก็สอนว่า เหมือนให้เขาแบบพึ่งพาตัวเองด้วยเพราะจะให้เราช่วยทุกมื้อเนี่ยเป็นไปไม่ได้ คือถ้าคนยากไร้เนี่ยอนาคตที่ที่จะเรียนจบสูงๆอ่ะมันไม่มีหรอก
โอกาสไม่มี
โอกาสมันน้อย ใช่ไหม อืมก็มีก็เจอเจอหลายที่เหมือนกันแต่ก็สอนให้เขาสู้ชีวิตอะไรที่ทำได้ทำไปเขาจ้างเราวันเท่านี้อ้าวสองร้อยเอาไปก่อนโยมดีกว่ามานั่งหายใจรถทิ้งไปวันๆหนึ่ง มา มาเยี่ยมหน่อยเยี่ยมคนป่วยหน่อย จ้าจ้าจ้า เป็นไงบ้าง อ่านมนี่อีกนะ
ไอ้อายุแปดสิบห้า
โอ้เขาป่วยเป็นอะไรครับ
หัวใจโต
นานแล้วยังครับ
ก็ปีกว่าก็มีหัวใจโตมีไตมีก็มีมีหลายอย่างอ่ะ
โอ้แล้วครอบครัวอะไรเขาเราใครเป็นเสาหลักครับทุกวันนี้
ก็ คือลูกสาวลูกสาวของอีกคนหนึ่ง
อืม
จะเป็นเสาหลักคอยดูแล
อืมแล้วทางวัดหรือว่าหลวงพ่อมาช่วยเหลือทางไหนบ้าง
โอ้โหนั่นเขาก็ประจำทีก็เอาเงินให้ แล้วก็นั่นเขาก็ฝากเอาไข่มาให้ฝากเอาผักมาให้ก็คือถ้าป้าไม่มีรถไปเงี้ยเขาจะฝากบ้านหลังเนี้ย
อืม อืม
เอามาให้ <laughs> ตลอด
รู้สึกยังไงครับกับความเมตตาของหลวงพ่อ
ปลื้ม
อืม
ปลื้ม
อีกชุดหนึ่งหมดละเดี๋ยวเข้าวัด ชุดเดียวเดินไปเนี้ย
ตลอดกว่าทศวรรษที่ผ่านมาภารกิจนี้ได้ขยายขอบเขตไปไกลกว่าผู้ประสบภัยธรรมชาติ สู่เด็กกำพร้าผู้ป่วยยากไร้และผู้ด้อยโอกาสในสังคมที่ล้วนได้รับการดูแลด้วยความรักและความหวังจากพระครู น้าชื่ออะไรครับ
วาทินจันแก้ว
นาวาทินอายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบสองครับ
ตอนนี้สุขภาพเป็นไงบ้างจ๊ะ
มันเป็นเป็นเป็นหลายโรคฮะโรค
หรอ
ที่สัน
ปาร์กินสัน
ความดัน
แล้วตอนตอนนี้
ไต โรคโรคไตอีก
ทำงานหารายได้ได้ไหมทุกวันนี้
มาแล้วครับทำแล้วไม่ไหวแล้วครับ
หลวงพ่อมาช่วยเหลืออะไรบ้างครับ
ของกินของใช้ ตามมาเรื่อยนะครับ
สู้สู้นะเป็นกำลังใจให้ไม่ได้ทอดทิ้งอะไร เนาะอาศัยที่วัดเนี่ยไม่มีกินไม่มีอะไรข้าวสารอาหารแห้งก็ ไป หาได้เลยช่วยเหลือตลอด นะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกให้หลานไปนานๆอย่าไปคิดท้อแท้นะ คนที่ลำบากกว่าเราก็มีอีกเยอะ นะทำจิตใจให้สงบออกจากความวุ่นวายมั่ง
หลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือจากหลวงพ่อแล้ว เปลี่ยนแปลงชีวิตยังไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นค่ะมีตังค์ซื้อข้าวกินอะไรกิน ก็คืออาจารย์เขาก็มาดูแลอยู่เรื่อยมาดูว่าผ่านไปผ่านมาหนูก็ขายทุกวัน เพราะว่า อาจารย์ช่วยแล้วเราต้องขายทุกวันไม่หยุด
ถ้าไม่มีหลวงพ่อในวันนั้น
หนูก็แย่เลย
คิดว่า ครอบครัวจะเป็นยังไง
แย่
อยากจะบอกอะไรกับหลวงพ่อหรือว่า
ก็ ก็ขอขอบคุณมากกับหลวงพ่อแล้วไม่หลวงพ่อหนูก็แย่มกันวันนั้นเนี่ย หนูก็ไม่รู้จะขอใครเหมือนกันเนี่ย แบบซาบซึ้งอาจารย์มากเลย ที่เออช่วยเหลือหนูอ่ะ หนูก็ลองไปดูทำทางคนอื่นนะแต่มันก็ไม่มีแบบนี้อ่ะ ก็คืออาจารย์นี่แหละ
จากวัดเล็กๆในอำเภอพานทอง พระครูป้อมได้จัดตั้งโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและผู้ยากไร้ ด้วยหัวใจของการให้ โดยไม่มีงบประมาณจากรัฐ แต่ใช้พลังแห่งศรัทธา สื่อสารผ่านกิจกรรมและโซเชียลมีเดียให้ผู้ใจบุญเข้ามาร่วมเติมเต็ม
อ่าอันนี้ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิ มูลนิธิ ปันสุข นะ ปันสุขมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กองทัพเรือ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ที่สัตหีบสนับสนุนเรื่องเตียงรถวีลแชร์มาให้
แล้วที่มาตอนนั้นอยู่ๆทำไมถึงเข้ามาสนับสนุนกิจกรรมนี้ของหลวงพ่อครับหลวงพ่อเกิดเกิดเกิดความเขาเรียกว่าเจตจำนงในการที่จะเอาของไปให้ได้ยังไงครับเหตุการณ์ไหน
ก็ ช่วงนั้น พอดีโยมโยมเขามาที่นี่กัน เขาเห็นวัดเราทำอย่างนี้อย่างงี้ เฟซก็เผยแพร่อะไรไปเลยก็เลยมานี่ ก็มาขอสนับสนุนเรื่องเตียงกับรถวีลแชร์ตอนนี้มันก็เลยแบบครบถ้วนเลย นะใครต้องการอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่เอารถวีลแชร์มา ก็มีแทบทุกวันอ่ะ อ่าเดี๋ยวก็มายืมเตียงอย่างเมื่อวานก็มีเตียงมีรถออกกันไป
การทำงานของพระครูป้อมไม่ได้เป็นเพียงแบบอย่างของการช่วยเหลือสังคมอย่างจริงจัง แต่ยังจุดประกายศรัทธาในหัวใจผู้คน จนเกิดพลังจิตอาสาที่พร้อมจะลุกขึ้นมาทำความดีเคียงข้างกันอยู่เสมอ
ใครเป็นคนพม่าเอานี่เลย
เป็นนางเอกพระเอก
ขยับตามเลยนะครับขยับตามเลยนะครับ
คือตัวพระอาจารย์เนี่ยนะผมก็แจ้งสมาชิกผมตลอดนะครับ บอกว่าให้เกาะชายพระเหลืองพระอาจารย์ไปสวรรค์ลอยข้างหน้าอยู่แล้วอย่าไปปล่อยให้หลุดขอให้แน่นสมาชิกก็พยายามมาทำนะฮะก็ศรัทธาจริงพระอาจารย์มีการช่วยเคสผู้ป่วยติดเตียงแทบทุกวันนะครับแทบทุกวันเลยนะผมยังโอ้โหพระอาจารย์นี่งานเยอะจริงนะบางทีก็ท่านก็ไม่ค่อยได้พักผ่อน ท่านเสียสละจริงนะเป็นพระที่เสียสละจริงเพื่อช่วยเหลือคน
นมนี่อีกคนที่รักในในจิตอาสาตรงนี้ ที่ทำแล้วไม่หวังผลประโยชน์ เพราะว่าการเป็นจิตอาสาการเป็นอะไรเนี่ยบางคนยัง ตัดความตระหนี่ไม่ได้ก็ ก็อยากให้สังคมอะเนาะ มาช่วยกันตรงเนี้ยสังคมจะได้มีความสุขมีความเจริญมันทำให้อย่างชุมชนหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้ชุมชนเข้มแข็งขึ้นมาได้ ใช่ไหม
ไม่ให้ซ้อนแถวกันนะครับ แถวเรียงหนึ่งนะครับ แถวห้ามซ้อนนะครับแถวเดียวนะครับ
ผู้ที่เคยเป็นผู้รับในวันหนึ่ง ได้กลายมาเป็นผู้ให้ในวันนี้ สะท้อนพลังของการแบ่งปันที่ส่งต่อความดีได้อย่างไม่รู้จบ นี่คือห่วงโซ่แห่งความดีที่เริ่มจากน้ำใจเล็กๆ แต่ขยายผลจนเปลี่ยนชีวิต และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้
โยมเชื่อไหมว่าบางครั้งเนี่ยมาปุ๊บอาตมาเนี่ยจะให้จำทุกคนไม่ได้หรอก อาตมาเคยไปช่วยเหลือเขาเขาไม่มีอะไรเลยจนเขาทำงานทำการเขาเปิดร้านเปิดอะไรเขามีแบบธุรกิจของตัวเองอะไรแล้วอย่างเงี้ยจากคนไม่มีอะไรเนี่ยหรือว่าได้ทำงานดีๆได้เงินดีบางครั้งเขาเอาของมาบริจาคนะอาตมาถามว่าโยมมาจากไหน อ๋ออาจารย์จำผมไม่ได้เหรอครับ เมื่อสองสามปีที่แล้วอาจารย์เคยช่วยเหลือผมอยู่ข้าวปลาอาหารผมก็มาเอาอะไรเงี้ยตอนเนี้ยผมเริ่มมีผมก็มาตอบแทนอาจารย์ เนี่ยตรงนี้ผมได้ตรงนี้เราโอ้โหเราแบบจิตแห่งความสุขมันเกิดกับเราอาตมาไม่ขออะไรหรอกจริงๆทุกวันเนี้ย
แม้ภายนอกพระครูป้อมจะเป็นพระนักพัฒนา แต่ภายในคือผู้ภาวนา ท่านบอกว่า ธรรมะคือรากของทุกสิ่ง การให้ต้องควบคู่กับการสอนให้ผู้รับพึ่งพาตนเอง และปล่อยวางความทุกข์ในใจ
ก่อนนั้นอามาไม่เคยคิดว่าที่ว่าจะต้องมาช่วยเหลืออะไรอย่างนี้นะ พอเราได้สัมผัสแล้วเรารู้เลย มันยังมีสังคมที่ว่าแบบ ด้อยโอกาส เข้าไม่ถึง อะไรพวกเนี้ย ก็ มีเยอะมีหลายที่นะบางคนบางคนยากไร้จนแบบ ไม่อยากไม่มีอะไรจะกินอะไรพวกเนี้ยบางคนป่วยติดเตียง ติดเตียงบางครั้งก็ อยู่บางคนแบบว่าไม่เคยมีครอบครัวเงี้ยติดเตียงอะไรมาก็ชาวบ้านก็ช่วยกันดูแลอะไรเงี้ย พอเราเราได้ไปช่วยเราได้สัมผัสเนี่ยหนึ่ง เราได้แล้วความสบายใจ ที่เราได้ทำตรงนี้ จิต จิตแห่งความสบายจิตแห่ง ความสุขมันเกิดขึ้นกับเราละจิตดวงเนี้ยมันเกิดขึ้นกับเราละเราได้ทำและอีกอย่างหนึ่ง โยมเขาก็ แบบว่ามีปลามีความปลาบปลื้มมีพระมาเยี่ยมมีอะไรเขาก็อย่างน้อยๆเราก็เป็นกำลังใจให้โยมเขา ให้ต่อสู้ชีวิตดำเนินต่อไป ก็จะสอนโยมว่า นะ มันเป็นสัจธรรมของชีวิตเกิดแก่เจ็บตาย อย่าไปให้ปงปง ปล่อยวางบ้างแล้วชีวิตจะพบกับความสุข พระพุทธเจ้าเนี่ยให้เราเกิดมาเกิดมาอยู่กับความทุกข์ ให้อยู่กับความทุกข์ให้ได้ พระพุทธเจ้าถึงได้ไปประสูติที่ อินเดียเห็นไหม เขาเรียกเขาเรียกเห็นไหมมีทุกข์เยอะแยะไปหมดทุรกันดารเงี้ย คือสอนให้เราอยู่กับทุกข์ให้ได้ มีทุกข์เราต้องอยู่กับมันให้ได้การจากลาหรือการอะไรเนี่ยตายไปเนี่ยมันเจอกันทุกคนไม่ว่าใครก็ต้องเจอ ดังนั้นอย่าไปยึดเขาถึงได้บอกว่า มีความสุขก็อย่าไปยึด มีทุกข์ก็อย่าไปยึดเพราะมันเป็นตัวเดียวกัน ก็เนี่ยมันจะมาแล้วก็ไป เหมือนลมหายใจเราเนี่ยเข้าออกเข้าออกทุกวัน
ตั้งแถวเลยครับตั้งแถวเรียงหนึ่งเลยครับ รับผักกับรับไข่เลยนะครับ
แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีแล้ว แต่พระครูป้อมยังทำงานเพื่อสังคมอย่างไม่หยุดยั้ง ท่านตั้งใจฝากแนวทางให้ศิษย์รุ่นต่อไป สืบสานภารกิจความดีนี้ไว้ แม้ร่างกายจะโรยรา แต่หัวใจยังคงเต็มเปี่ยมด้วยพลังแห่งการให้
ถ้าคนที่ว่า มีกำลังเนี่ยกำลังทรัพย์ไม่เดือดร้อนเลยเนี่ยอาตมาอยากจะให้แบบช่วยเหลือสังคมบ้างอย่างน้อยๆเนี่ยคุณซื้อมาม่าสักห่อหนึ่งข้าวสารสักถุงหนึ่งใส่ท้ายรถไปก็ได้ พอเวลาขับรถไปเนี่ย ขับรถไปเนี่ยเจอคนเร่ร่อนเจออะไรเนี่ยเราให้สิ่งเหล่านี้ไปปุ๊บเนี่ย จิตแห่งความสุขมันจะเกิดขึ้นมาเลย โยมลองเอาไปทำดู อาตมาบอกไปหลายคนละเขาบอกว่าบางคนก็มาถวายของบอกอืมอาจารย์ไอ้จิตตรงนี้มัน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 สบายเบามากเลย พอเราให้เขาไปแล้วปุ๊บเนี่ย เราอย่าไปหวังสิ่งใดนะ ให้เขาไปปุ๊บเนี่ยให้ปุ๊บเนี่ยจิตเกิดมา มันสบายแบบโอ้โห เนี่ยบอกไปหลายคนละเขาก็ทำตามเขาบอกอืมจริงๆนี่แหละเราเราจะทำไงให้จิตดวงเนี้ยอยู่ได้นานๆคือเราต้องเป็นผู้ให้ แต่การให้นี้ การให้นี้ไม่ใช่ว่าให้จนตัวเองต้องเดือดร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แบ่งปันไปคนละนิดคนละหน่อยมันได้ประโยชน์หลายทางนะ หนึ่งทำให้ ครอบครัวเนี้ยมีอยู่มีกิน สองทำให้หมู่บ้านนี้ มีอยู่มีให้ดูมีกำลังเข้มแข็งขึ้นมาเรื่อยเกิดความสามัคคีเกิดการกินอยู่อะไรพวกเนี้ยก็ ยกฐานะดีขึ้นมา ถ้าเราทุกคนรู้จักมีแล้วแบ่งปันกัน อาตมาจะพูดกับลูกศิษย์เป็นประจำเลย ลูกศิษย์เป็นประจำเลยว่า ขอทำเนี่ยความดีเงี้ยตอบแทนแผ่นดินเกิด เนี่ยขอทำแล้วก็ทำเป็นถวายให้องค์กษัตริย์ทุกๆพระองค์ เนาะ อย่างที่เรานับถือกันองค์พ่อของเราคือองค์รอเก้าเนี่ยอาตมาก็ทำนึกถึงท่านตลอดโยม เราเกิดมาเนี่ยไม่ถึงร้อยปีเราก็ตายแล้วโยมเราเกิดมาเนี่ยเกิดมาที่ตัวเปล่าๆเสื้อผ้าก็ไม่มี ไอตอนกลับไปก็กลับไปเปล่าๆเหมือนกันมีเงินร้อยล้านพันล้านก็เอากลับไม่ได้ เหลือเนาะ ดูแลกันไป เขาจะเทปูนยังหาว่าจะช่วยช่วยข้างไหนยัง ใช่ การการทำความดีการทำบุญเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องมีเงินมากๆแล้วถึงทำได้นะไม่ใช่อาตมาไม่มีเงินเลยอาตมายังทำได้เลย ทำได้ถ้าเราทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์อ่ะแล้วทำอย่างสม่ำเสมอพอเราทำไปแล้วเราจะได้ความสุขค่อยๆฝึกไงค่อยๆฝึกการให้
ชีวิต ไม่ได้วัดกันที่เรามีมากเพียงใด แต่คือรู้จักแบ่งปันเท่าที่ใจเราพร้อมจะให้ และเมื่อเราให้ด้วยหัวใจที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน ความสุขจะย้อนกลับมาในรูปแบบที่ลึกซึ้งและยั่งยืน พระครูถาวรศรัทธาคุณ หรือพระครูป้อม คือภาพแท้จริงของความเมตตา ผู้ที่ใช้ผ้ากาสาวพัสเป็นเครื่องมือนำทางในการเยียวยาหัวใจของเพื่อนมนุษย์ ท่านไม่เพียงแสดงธรรมด้วยคำพูด แต่ดำรงธรรมด้วยการกระทำที่เปี่ยมด้วยกรุณา ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและการแข่งขัน ยังมีพระหนึ่งรูป หนึ่งใจที่ยืนหยัดแบ่งปันสุข เติมเต็มแสงแห่งความหวังให้ผู้คนได้มีแรงเดินต่อ แม้ในวันที่มืดมนที่สุดก็ตาม
ภารกิจของหลวงพ่อส่วนใหญ่ก็คือจะออกเยี่ยมบ้านเอาของไปมอบให้ที่ต่างๆแต่ผมติดใจเรื่องของ ชื่อวัดที่ติดสติ๊กเกอร์วัดวรพจน์สังฆาวาสวงเล็บปันสุขตรงนี้ที่มาที่ไปทำไมมันถึงเขียนว่าปันสุขครับ
อ๋อ ก็ ก็คือเราเราได้ช่วยเหลือชาวบ้านนะเนาะช่วยเหลือชาวบ้านผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงอ่ะพอได้ช่วยเหลือแล้วเนี่ยมันก็เกิดความสุขขึ้นมา มันเกิดความสุขขึ้นมาตรงเนี้ยเราก็เลยเอามาเป็นว่า วัดวรพจน์สังฆวาสปันสุข
อืม
ให้กับผู้ที่เดือดร้อน ในสังคม ผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้ผู้พิการ
อืม
ก็เลยยกตรงนี้มาเขียนไว้ปันสุข
พระปันสุขไม่ใช่เพียงชื่อของเรื่องราวในวันนี้ แต่คือแนวทางชีวิต ที่พระครูป้อมเลือกเดิน แนวทางที่บอกเราว่า แม้เราจะไม่มีมาก แต่เราก็ยังสามารถเป็นผู้ให้ได้ และเมื่อได้ให้ความสุขนั้นจะอยู่กับเราไปตลอดกาล
การทำงานสงเคราะห์สังคมของหลวงพ่อนี่คือมีหลายภารกิจมากเห็นบอกว่าคือบางครั้งต้องลงในพื้นที่ที่อุทกภัยหรือพื้นที่ต่างๆประสบการณ์ต่างๆมันมันทำให้เราต้องเจอปัญหาหรือว่าเราต้องมีปัญหาเฉพาะหน้าที่ต้องแก้ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่าอันเนี้ยที่เราไปช่วยน้ำท่วมเนี่ยที่เป็นอุปสรรคก็คือเรื่องเรือ
ครับ
เรือที่แบบมูลนิธิเขาใช้กันอ่ะเราอ่ะไม่มี
โอ
เราไม่มีบางครั้งต้องใช้เรือชาวบ้านแล้วเรือชาวบ้านลำเล็กๆอ่ะเราก็ลงกันไปได้ไม่หมด
้ ครับ อืม
ของไปได้น้อยก็ไปซื้อมาอยู่ลำหนึ่ง ก็ยังใช้อะไรไม่ได้เพราะว่าแต่ตัวลากเรือ หักพังไปละมันเป็นไม้ ก็ขอขอบอกบุญแล้วกันเนาะใครอยากจะร่วมช่วยเนี่ยบริจาคเรือไว้สักชุดหนึ่ง
ช่วงคนจริงไม่ทิ้งกัน โดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ขอร่วมอนุโมทนาในจิตเป็นอันกุศลของพระครูป้อม ที่ได้อุทิศตนบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมมาอย่างยาวนาน หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการสนับสนุนปัจจัยในการซื้อเรือท้องแบน เพื่อให้พระครูป้อมนำไปใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือในยามภัยพิบัติ หรือร่วมบุญในโครงการอื่นๆ โอนไปได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี พระครูถาวรศรัทธาคุณ สุริยาแหยมญาติ เลขบัญชี สอง สอง แปด ศูนย์ สอง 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 หก สี่ หรือติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม หนึ่ง เก้า ห้า สาม สอง ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทั้งหมดได้ที่ Channel YouTube คนจริงใจไม่ท้อ ฝากกด Subscribe และกระดิ่ง แจ้งเตือนเมื่อมีตอนใหม่ขึ้นมา เพื่อคุณจะไม่พลาดการรับชมก่อนใคร หรือเพจ Facebook และ TikTok คนจริงใจไม่ท้อได้เช่นเดียวกัน
หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการแจ้งข้อมูล ร้องทุกข์ หรือเรื่องราว เพื่อให้รายการเป็นสื่อกลางให้กับสังคม กรุณาส่งมาที่ Facebook คนจริงใจไม่ท้อ โทร ศูนย์ หก สอง หก ห้า ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด สี่ หรือ ศูนย์ หก สอง หก เก้า สี่ หก สาม สาม หก สถานีโทรทัศน์ news วัน
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา